ต่อไปก็ ตั้งใจฟังธรรมะ ธรรมะบรรยายวันนี้เป็นเรื่อง มหาสติปัฏฐานสี่เหมือนเดิม วันนี้ก็อยู่ในหัวข้อ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน วันนี้ก็มาถึงบรรพสุดท้าย เรียกว่านวสีวถิกาบรรพะ ที่ผ่านมาก็เราฟังมาแล้วก็มีหนึ่งอานาปานบัพพะ สองอิริยาบถบัพพะ สามสัมปชัญญะบัพพะ สี่ปฏิกูลบัพพะ ห้าธาตุ มนสิการบัพพะ และหกนวสีวถิกาบัพพะ วันนี้เราฟัง นวสีวถิกาบัพพะซึ่งข้อนี้มีพิเศษ คือในข้อนี้จะมีหัวข้อย่อยอยู่ในหัวข้อนี้อีก9หัวข้อ ซึ่ง ในอรรถกถาก็นับ เป็น9บัพพะ รวมแล้วในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนับได้14บัพพะ วันนี้ฟัง9บัพพะทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นบัพพะย่อยอยู่ในบัพพะที่6คือนวสีวถิกาบัพพะ การบรรยายวันนี้ก็เหมือนเดิม คือบรรยายตามตำราให้เป็นตำราอิงตำราคัมภีร์คือพระไตรปิฎกไว้ อิงพระพุทธพจน์ไว้ ที่จริงแล้วคำสอนที่มาในพระไตรปิฎก มันก็เป็นสภาวธรรมหรือเป็นปฏิเวทธรรม ที่พระพุทธเจ้า ปฏิบัติแล้วได้ผลแล้วจึงนำผลนั้นมาแสดง เรียกว่าปริยัติ เป็นปฏิเวทเป็นผลของพระพุทธเจ้าแต่เป็นปริยัติสำหรับเรา ถ้าเราปฏิบัติไปก็จะถึงปฏิเวทเหมือนกัน ที่ต้อง พูดตามตำราก็เพราะว่าเราฟังนอกตำรามาเยอะแล้ว วันนี้มาฟังว่าพระพุทธเจ้าแสดงเรื่องนี้ว่ายังไง หลังจาก พระพุทธเจ้าแสดงบรรพที่6ไม่ใช่บรรพที่6หลังจาก พระพุทธเจ้าแสดงบรรพที่5คือธาตุ มนสิการบรรพจบลง พระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่ภิกษุ เมื่อเห็นซากศพที่ก็ทิ้งไว้แล้วในป่าช้า อันตายแล้ววันหนึ่งบ้างสองวันบ้างสามวันบ้าง เป็นซากศพอันพองขึ้นมีน้ำเหลืองไหลน่าเกลียดมีสีเขียวน่าเกลียด เมื่อเห็นดังนั้นเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่เรียกว่าถึงร่างกายของเรา ก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาคงเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ดังนี้ ดังนี้ภิกษุเธอย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้างก็รู้สติว่ากายมีอยู่ เขาไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นแต่เพียงสักว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเธอย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ดังนี้ นี่จบบัพพะที่หนึ่ง ส่วนบัพพะที่สองเป็นต้นไปจะไม่พูด พระพุทธพจน์เต็มนะเพราะมันมีข้อความที่ซ้ำกันอยู่ จะยกมาเฉพาะข้อความที่ไม่ซ้ำกันจากนั้นก็เหมือนกัน หลังจากบัพพะที่หนึ่งผ่านไป พระพุทธเจ้าก็แสดงบัพพะที่สองที่สามจนครบนะเรียกว่า นวสีวถิกาบัพพะครบเก้าบัพพะ ส่วนข้อที่สองก็คือพระองค์ตรัสว่าในข้อสอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นมีอยู่อีกภิกษุ เมื่อเห็นซากศพที่ก็ทิ้ง ไว้แล้วในป่าช้า อันฝูงกาจิกกินอยู่บ้าง ฝูงยีแร้งจิกกินอยู่บ้างฝูงนกตะกุมจิกกินอยู่บ้าง หมู่สุนัขบ้านกัดกินอยู่บ้างหมู่สุนัขจิ้งจอกกัดกินอยู่บ้าง หมู่สัตว์เล็กต่างๆกัดกินอยู่บ้าง เมื่อเห็นดังนั้น ข้อความต่อนนี้ไปก็เหมือนกันกับข้อที่หนึ่ง ต่อไปที่ข้อที่สาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นมีอยู่อีก เมื่อเห็นซากศพที่ทิ้งไว้แล้วป่าช้า คือเป็นร่างกระดูก ยังมีเนื้อและเลือด อันเส้นเอ็นรัดดึงอยู่ ข้อสามเนี่ย เป็นร่างกระดูก ยังมีเนื้อและเลือดเอ็นเส้นเอ็นรัดดึงอยู่ เมื่อเห็นดังนั้น ข้อความที่เหลือก็เหมือนกัน ข้อ 4ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่ภิกษุ เมื่อเห็นซากศพที่ก็ทิ้งไว้ในป่าช้า คือเป็นร่างกระดูก เปื้อนด้วยเลือด ปราศจากเนื้อแล้วยังมีเส้นเอ็นรัดดึงอยู่เมื่อเห็นดังนั้น ข้อความที่เหลือก็เหมือนกัน ข้อ 5ดูก่อนภิกษุหลายข้ออื่นยังมีภิกษุ เมื่อเห็นซากศพที่ก็ทิ้งไว้ในป่าช้า คือเป็นร่างกระดูก ปราศจากเนื้อและเลือดแล้ว ยังมีเส้นเอ็นรัดดึงอยู่ เมื่อเห็นดังนั้น ข้อความที่เหลือก็เหมือนกัน ข้อ 6ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีภิกษุ เมื่อเห็นซากศพที่ก็ทิ้งไว้ในป่าช้า คือเป็นท่อนกระดูก ปราศจากเส้นเอ็นเครื่องรัดดึงแล้ว กระจายไปแล้วในทิศน้อยและทิศใหญ่ คือกระดูกมือไปทางหนึ่ง กระดูกเท้าทางหนึ่งกระดูกแข้งทางหนึ่งกระดูกขาทางหนึ่ง กระดูกสะโพกทางหนึ่งกระดูกสันหลังทางหนึ่งกระดูกซี่โครงทางหนึ่งกระดูกโดกทางหนึ่ง กระดูกแขนทางหนึ่งกระดูกไหล่ทางหนึ่งกระดูกคอทางหนึ่งกระดูกคางทางหนึ่งกระดูกฟันทางหนึ่ง กระดูกโกรกศีรษะก็ไปทางหนึ่งเมื่อเห็นดังนั้น ข้อความที่เหลือก็เหมือนกัน ข้อ 7เมื่อเห็นซากศพที่ทิ้งไว้ในป่าช้าคือเป็นท่อนกระดูก มีสีขาวเปรียบด้วยสีสัง เมื่อได้เห็นดังนั้น ข้อความที่เหลือก็เหมือนกัน ข้อ 8เมื่อเห็นซากศพที่ก็ทิ้งไว้ในป่าช้า คือเป็นท่อนกระดูก กองอยู่มีอายุเกินปีหนึ่งไปแล้ว เมื่อเห็นดังนั้น ข้อความที่เหลือก็เหมือนกัน แต่ส่วนข้อ 9เนี่ยเราจะพูดเต็ม ข้อ 9ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีภิกษุเมื่อเห็นซากศพ ที่ก็ทิ้งไว้ในป่าช้าคือเป็นท่อนกระดูก ผุละเอียดแล้วเมื่อเห็นดังนั้นเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้เลยว่า ถึงร่างกายของเราก็มีนิพธรรมดาคงเป็นดังนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นนี้ไปได้ดังนี้ ดังนี้ภิกษุเธอย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็รู้สติว่ากายมีอยู่ก็ไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น แต่เพียงสักว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักว่าเป็นที่สระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุ เธอย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ดังนี้ เนี่ยจบ9บพะ ข้อ6เนี่ยมีอยู่9บพะ ถ้ารวมทั้งหมดในหมวดกายนี่ก็เป็น14บพะ ในข้อที่6เนี่ย นวสีวถิกาบพะเนี่ย ซึ่งแสดง ซากศพที่ตายเป็นระยะระยะไว้9ระยะ หรือว่านวสีวถิกาบพะ มีข้อนี้แหละที่ ต้องเริ่มต้นดูจาก ร่างกายภายนอกเข้ามา เราจะสังเกตว่าจากข้อ1ถึงข้อ5นี่ ดูภายในอย่างเดียว แต่ข้อ6นี่ ต้องดูจากภายนอกเข้ามา โดยการดูซากศพทั้ง9ระยะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะดูภายในได้จริตนิสัยมันไม่ให้ มันต้องดูจากภายนอกเข้ามา ซึ่งดูซากศพ9ระยะที่ตายตั้งแต่ตายใหม่ๆจนถึงข้อที่9กระดูกผุละเอียดเนี่ย เราเจอซากศพช่วงไหนแล้วก็เอาช่วงนั้นแหละมาเจริญกรรมฐานได้ ไม่ใช่ว่าต้องไปหาให้ครบทั้ง9อย่าง ตั้งแต่ข้อที่1ตาย มีน้ำเหลืองไหลน่าเกลียด อันที่2มีสัตว์กัดกินจะไปหาตามระดับทำให้ครบทุกข้อก็ไม่ใช่นะ ท่านแสดงไว้เผื่อให้เราเลือก เป็นนั้นว่าข้อ9ให้ดูซากศพนั่นแหละ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย มันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนมันซากศพเขาไม่ฝังเขาวางไว้เต็มป่าช้าอยู่มันหาดูได้ง่าย ปัจจุบันนี่ไม่ค่อยมีแล้ว ที่มีก็จะดู เวลาไปเผาศพเท่านั้นแหละที่เขาก่อนเอาก็เมนเขาให้ดูหน้านั่นแหละเห็นมันอืดมันพองอ่ะตอนนั้นใช้ทางกรรมฐานได้ หรือไปดูตามโรงพยาบาล หรือหนึ่งก็ดูโครงกระดูก เนี่ยโครงกระดูก ตามวัดต่างๆก็มี ที่พอทำได้ปัจจุบันก็คือโครงกระดูกนะ ที่พอหาง่าย หรือใครมีโอกาสไปดูแพทย์ก็ผ่าศพนี่ก็ใช้ได้ ยกตัวอย่างโครงกระดูกแล้วกัน กระดูกเท่านั้น อย่างเช่นเราเจอโครงกระดูกอย่างเงี้ยเราก็พิจารณาเลย ก็ให้นั่งหรือยืนก็ได้ ในข้างกระดูกนั้นแล้วก็ ทำจิตตั้งมั่นแล้วก็ปลงปัญญาให้เห็นตามเป็นจริง ในหลักก็คือเห็นว่ามันเป็นของไม่งามนั่นเอง เห็นเป็นอสุภะคือโครงกระดูกเนี่ยเปื้อนด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง เป็นอสุภะ เห็นเป็นอสุภะ เมื่อมันปลงปัญญาเห็นอสุภะเนี่ยมันจะยอมรับมันจะเห็นว่าคนที่ยังไม่ตายเนี่ยมันก็เป็นของอสุภะเหมือนกัน บางคนดูร่างกายเป็นๆมันไม่เห็นเลยนะเห็นแต่สวยแต่หล่อแต่พอไปเห็นโครงกระดูกเลยเห็นศพที่เน่า มันจะเกิดอสุภะสัญญาขึ้นเนี่ยพวกนี้มันต้องดูซากศพก่อนดูคนตายก่อน ก็ย้อนไปดูคนเป็นแล้วก็มาดูตัวเอง ให้เห็นว่าอสุภะ หรือให้เห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง เพราะนี้จะเจริญมรณานุสติด้วยนะ เห็นร่างกายแตกสลายเป็นของไม่เที่ยง เห็นร่างกายนะเป็นกองทุกข์ เห็นซากศพเป็นกองทุกข์เห็นซากศพเป็นอนัตตา เมื่อเห็นดังนั้นเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่เลยว่าถึงร่างกายของเราก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาคงเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นนี้ไปได้ เมื่อเห็นซากศพเป็นอสุภะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทีนี้แล้วก็ ให้ดูตัวเอง สุดท้ายเนี่ยพระพุทธเจ้าให้ดูภายใน เธอก็น้อมเข้าสู่กายนี้นี่เลยว่าเห็นไหมถึงร่างกายของเรา ก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดาคงเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นนี้ไปได้ เราเห็นศพเป็นอสุภะชั้นใดก็ให้มามองร่างกายเราก็เป็นอสุภะเหมือนกัน เห็นศพเป็นของไม่เที่ยงชั้นใด ก็เห็นว่าร่างกายภายในของเราก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน อันนี้เป็นมรณานุสติด้วยเห็นอนิจจังด้วย เห็นศพซากศพเนี่ยเต็มไปด้วยกองทุกข์ชั้นใดร่างกายก็เต็มไปด้วยกองทุกข์ ซากศพเป็นอนัตตาชั้นใดร่างกายนั่งอยู่ก็เป็นอนัตตา นี่หลักนะหลักที่เราจะยึดไว้ก็คือเห็นว่า ทั้งภายในตัวเราและภายนอกซากศพนะล้วนแต่เป็นอสุภะ ไม่งามเป็นของไม่เที่ยงเป็นของทุกข์เป็นอนัตตานี่หลักมันเลย บางคนมันต้องดูอย่างนี้ ถ้าให้พิจารณาตัวเป็นๆดูยังไงมันก็ไม่เป็นอสุภะดูไงปัญญาก็ไม่เกิดมันต้องเห็นศพเลย ที่มันถูกจริต เมื่อเห็นแล้วอสุภะสัญญาก็เกิด อนิจจสัญญาก็เกิดทุกขสัญญาก็เกิดอนัตตสัญญาก็เกิด ทีนี้ก็มาดูภายในตัวเราเนี่ยก็เป็นปัญญา ยกตัวอย่างการดูกระดูกเพียงข้อเดียว หรือเราหาซากศพชนิดใด ได้หรือเห็นซากศพชนิดใดแล้วก็ ปฏิบัติดังที่กล่าวมานะ ต่อไปผมก็แสดงหลักของวิปัสสนาไว้เหมือนเดิมนะปิดท้ายว่า เธอย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้างย่อมพิจารณาธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็รู้สติว่ากายมีอยู่ก็ไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นแต่เพียงสักว่าเป็นที่รู้แต่เพียงสักว่าเป็นที่สระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเธอย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ดังนี้ อันนี้ลงวิปัสสนาเหมือนกันเลยให้เห็นว่ากายเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง เมื่อดูภายนอกมาแล้วเนี่ยต้องมาดูภายในว่ากายเนี่ยเป็นของไม่เที่ยง เมื่อเราเห็นว่ากายไม่เที่ยงก็จะเห็นได้ว่า ให้เห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์ เป็นเหตุปัจจัยให้เห็นทุกข์ เมื่อเห็นอนิจจังเห็นทุกขังก็จะเห็นอนัตตาไปด้วยกัน เมื่อเห็นไตรลักษณ์ ชัดเจนถูกต้องด้วยปัญญานะไม่ใช่ไปคิดเอา ปวงปัญญาเห็นชัดแล้ว ท่านก็บอกว่า ก็รู้สึกว่ากายมีอยู่ก็ไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นแต่เพียงแต่ว่าเป็นที่รู้แต่เพียงแต่ว่าเป็นที่จะระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเธอย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่ดังนี้ เนี่ยปฏิบัติดังที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ย่อมไม่ยึดติด ในร่างกายนี้ย่อมถอนตัณหาถอนอุปทาน ในร่างกายนี้จะได้แต่ว่าถอนตัณหา ละตัณหาละอุปทาน ในร่างกายนี้เสียได้ถอนอุปทานได้ทั้งหมด เธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรรูปด้วย สามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้โดยการ ปฏิบัติในข้อนี้แหละดังที่อธิบายมา เพียงแต่ข้อนี้ข้อเดียวก็สามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้นะเราจะสังเกตว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าแนะนำให้ภิกษุไปเยี่ยมป่าช้า อย่างเช่นภิกษุจะเดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าก็บอกพระนนท์ว่าจะเพิ่งให้มาเฝ้าให้ไปอยู่ป่าช้าก่อนสักหนึ่งคืน พอภิกษุนั้นก็ไปอยู่ป่าช้าเห็นซากศพก็พิจารณาดังที่ได้บรรยายมา ก็ได้เป็นพระอรหันต์กันมาเฝ้า วันนี้ไม่ได้อธิบายรายละเอียดมากก็เพราะว่า ไม่ต้องการอธิบายละเอียด เพื่อประหยัดเวลา ฟังเยอะ บางคนก็ไม่มีเวลาฟัง อย่างหนึ่งไม่จำเป็นต้องแสดงละเอียดเพราะว่าถ้าแสดงละเอียดมาก มันก็จำเป็นสัญญาไปเอาไปคิดตาม มันก็เลยไม่เป็นปัญญาเพราะนั้นเมื่อเราเห็นซากศพเนี่ย ก็มีหลักเพียงว่าให้เราดูซากศพภายนอก โดยมีหลักการดูว่ามันเป็นอสุภะ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจากนั้นก็มาดูภายในร่างกายเราว่า ซากศพเป็นอย่างไรนะกายภายในเราก็เป็นอย่างนั้น ซากศพไม่เที่ยงกายที่นั่งอยู่ของเราเนี่ยก็ไม่เที่ยง ซากศพเป็นทุกข์เป็นกองทุกข์กายเราก็เป็นกองทุกข์ซากศพเป็นอนัตตา ร่างกายเราก็เป็นอนัตตาซากศพเป็นอสุภะกายเราเป็นอสุภะเนี่ยเห็นทั้งภายในทั้งภายนอก นั่นแหละ มีหลักอย่างนี้ บางคนไปทำก็จะเห็นอสุภะเป็นส่วนมาก บางคนก็จะเห็นอนัตตาเป็นส่วนมากบางคนก็จะเห็นอนิจจังมาแล้วแต่ เราเคยบำเพ็ญอะไรมาในอดีตชาติหรือแล้วแต่ปัญญาวาสนาบารมี เรารู้หลักท่านี้แหละก็สามารถทำได้ เอานี้จึงแสดงเรื่องนวสีวติกาบพะ อยู่ในบพะสุดท้ายคือบพะที่6ซึ่งในบพะที่6นี่มีบพะย่อยลงไปอีกเป็น9บพะ รวมกับบพะที่แสดงมาอีก5บพะรวมแล้วในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย นับได้14บพะ วันนี้เราก็ฟังจบ ในเรื่องนวสีวถิกาบพะ ใครถนัดข้อไหนตั้งแต่บพะที่1มาจนถึงบพะที่14ทั้งหมดก็ลองไปทำดู ตามอุปนิสัย สมควรใช้เวลา